คงทำได้เพียงแค่ภาวนา ภาวนาไปก่อน
มื้อนี้เฮาก็สิมาพาทัวร์
ยังไม่ได้ไปเอานั่นเลยเห็นไอ้นุ่น
อ่า
พาทัวร์งานของมอ
อยากอยากไปตรงนู้น อืม
เรา
น้ำแดงธรรมดานั่นแหละ ไปดำเนินรายการ
ไปค่ะทุกคนเราเราจะไปเที่ยวข้างในกันนะคะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราจะไปข้างใน วันนี้การเลี้ยงการเลี้ยงตากล้อง
ไอ้ไอ้เนยจับมือไอ้ฟุกหน่อยจะได้วิวจะได้ดัง
ไม่ อ๋ออ๋อเดี๋ยวก็จะเอาไปแบล็กเมลเลยใช่ไหม
ๆใช่มันจะได้ดังๆเรียกยอดเรียกยอด
เรียกยอด
เรียกยอดเข่าอ่ะ
<laughs>
ทำไมถึงเราไม่เอามาของมาขายวะ
ฮะ
ไม่เอาพวกอะไรมาขาย
ก็บอกอยู่ก็ชวนทุกคนอยู่อาทิตย์หน้าแล้วกันเราจะหาอะไรมาขายใช่ไหม
ถ้าถ่ายเราต้องซื้อนะ เราเก็บค่าลิขสิทธิ์
พี่พูดเล่นอะไรเนี่ย
อันนี้มาอีกรอบแล้ว อันนี้มามาพบกับเพื่อนเราอีกรอบแล้วนะคะ วันนี้เราได้อะไร
หันมาหน่อยครับหันมาหน่อย
ได้นี่ลูกชิ้น แล้วต่อไปก็มี
ร้านนี้สั่งน้ำเลย
เป๊ปซี่
อันนี้แอปเอาพูดแบบแบบใน TikTok อะแบบว่าลูกชิ้นอีอีอย่างเงี้ย
ไม่เอาไม่เอา
อ่ะฟุก
ไม่
<laughs>
ที่ขวดยาเวอร์
แก้วเธอแก้วเธอ
ไทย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  เดี๋ยวน้ำแดงไปเอ้ยจับจับหน้าเรา
สั่งอะไรครับพูดพูดกับกล้อง
ไม่ไม่ไม่แนะนำดิแนะนำแนะนำดิ
อย่ายาวอย่ายาวอย่ายาว
เอาเอาเอาไปเอาคอน เทมเทมเทม
ต้องชิมด้วย
เร็วไปพูด
ไม่เอา
โปรโมทให้ป้าเขาหน่อย
อ่ะอืม
โอ้ยกูอีกแล้ว
แนะนำแนะนำหน่อย
อืม
ลอง
น้ำแดงธรรมดานั่นแหละ
จะถ่ายไปเลิกอ่ะ
เปิดการ์ดเจ็ดบาทเปิดการ์ดเจ็ดบาทครับตามมาครับ
เออซื้อโปสเตอร์
อันนี้ถ่ายเองเจ็ดบาทนะครับแล้วก็อันนี้วาดเอง
อันนี้หนิงถ่ายเหรอ
ไม่หมายถึงเพื่อนถ่าย
นี่หนังสือเพิ่มความรู้
เสื้อเสื้อ เจ็ดห้า
รู้เปล่านาซาก็เอาเธอกลับมาไม่ได้
ภาพจำยังชัดเจน
ยี่สิบบาทขายไหมเนี่ย
อันนี้อันนี้ลายเซ็นจริงป่ะครับ
ปริ้นมาจากเครื่องเลย ใช่
โอเค
ก็ปริ้นมาจากเครื่องเลยอะ
จริงปริ้นมาจากเครื่อง
อืม
บอกบอกบรรยากาศบรรยากาศในงานหน่อย
เรียวๆ
เออเดี๋ยวนี่ป่ะเราจะไปชมบรรยากาศในงานนะคะทุกคนแบบ
บรรยากาศในงานก็จะแบบโอ้โหสาวๆเยอะมาก
เออ
เดินอ่ะเดินไปแล้วก็พูดไป
จริงๆจริงๆแบบมันมีฟุตบอลด้วย
เรามาชมบรรยากาศนี่
ไปต่อเลยไปต่อเลย <laughs> อย่าเขินอย่าเขิน
เรามาชมบรรยากาศนะคะทุกคนก็จะแบบอุ้ยสาวๆเยอะมากเลยนะคะ อืมร้านค้าร้านขายก็จะเยอะเป็นพิเศษหน่อยนะคะ เพราะว่า จัดไปรอบที่เท่าไหร่เนี่ย
พูดพูดเป็นอีสานนี่
มือนี่ห้องกสิมาพาทัวร์
ยังไม่ได้ไปเอานั่นเลยเห็นไอ้นุ่น
อ่า
พาทัวร์งานของมอ
อยากอยากไปตรงนู้นไปเริ่มมันตรงนู้น
มามา
เริ่มเริ่มใหม่มา
มามา พวกมึงทำอะไรกันเนี่ย
<laughs>
คืออะไรกันเนี่ย
มึงทำอะไรกันเนี่ยก็มา
มามา
ก่อนบีไปก่อนบีไปก่อน
ปิดแล้ว
คือกูเป็นคนอันนี้แล้ว
อันนี้อันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
พิธีกร
อร่อย
ไม่เคยถ่ายปะ ไม่ไม่คิดว่ากูจะเขินหน่อย น่ากินมากเลย เราต้องต่อคิวต่อแถว
นู่นยาวนู่นเลย
หน้าหมาคือเหี้ยมากเลยอะมันสั่น คน อ้าว อุ้ย โอ้หัวสั่น
ตลกไปเย็นไปใหญ่
อะไรอ่ะไอ้พวกนี้
ไอ้เหี้ย เยอะ
ในสิ่ง เพื่ออะไรปิดหน้าก่อนโดนวะ
โดนโดนโดน
โดนเหรอ เออ
ปิดหน้าไว้รอเลย
คงทำได้เพียงแค่ภาวนา ภาวนาไปก่อน